สวัสดีครับพี่น้องครับตั้มน้อยร้อยล้านครับพี่น้องมาพบพี่น้องอีกแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ ของตั้มน้อยร้อยล้านนะครับ ผม ก็เลยสิมาออกกำลังกายนิดนึงนะครับ ผมสิไปเตะฟุตบอลนะครับพี่น้อง มีแรงงานไทย หมู่พวกแถวนี้แหละครับ นัดกันมาเตะกันอยู่ใกล้ๆใส่ที่ทำงานนะครับ นะครับว่า บรรยากาศก็ ช่วงนี้ก็ประมาณ3-4 องศานะพี่น้องเนาะ อากาศก็หนาวเย็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ออกกำลังกายของพี่น้อง แรงงานไทยบ้านเฮานะครับ ผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็เวลาว่างหลังจากเตะแล้วก็จะพาไปเมืองสวนผลไม้นะครับ เป็นสวนแอปเปิลนะครับ ที่เขาวางขายอยู่ในชุมชนเกาหลีนะครับ ผมว่า เป็นยังไงเนี่ยเขาขายเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเนาะครับผม พาไปซื้อเพื่อได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะ กลับไปก็จะไปเฮ็ดน้ำกินกินนะครับผมครับผมจะพาไปชมนะพี่น้องบรรยากาศการ วันหยุดของเราครับไปชมครับ ชีวิตวันหยุดนะครับของแรงงานไทย นี่ครับสนามซ้อมเขานะครับ นี่ทีมเกาหลีนะครับ ทีมเกาหลีเป็นมาลินนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นสนามนะครับว่าสนามในชุมชนนะครับ นี่เป็นที่ออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับ กีฬาพื้นบ้านนะครับ อันนี้เป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นสนามซ้อมของชุมชนของเกาหลีใต้นะครับเขาเฮ็ดไว้แบบนี้เลยนะครับ เขาเฮ็ดไว้แบบให้ประชาชนหรือว่า <coughs> เยาวชนนะครับผมได้มาออกกำลังกายนะครับ ในมื้อนี้ครับเขาก็มาแอมแปะของเขานะครับผม นะครับผม นะครับผม เดี๋ยวพาชม คลิปต่อไปนะครับผม ครับผมเดี๋ยวขอตัวออกกำลังกายกันครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้อง แอปเปิลครับ นี่ครับผมสวนอยู่ตรงนี้นะครับผม เพิ่นเอามาขายนี่ครับผม พี่น้อง ถุงละหมื่นนะพี่น้องนี่ถุงละหมื่นใช้ได้ไหมผู้ หนักไหม ฝากมันขายนะครับ โอ้ได้เยอะอยู่ ประมาณ30 ลูก 네, 감사합니다. 네. นี่ครับลังละ30,000นะพี่น้อง นี่ครับ พามาเมืองสวนขาย ผลไม้นะพี่น้อง ครับผม ครับ นะครับในภาคเมืองสวนแอปเปิลนะที่เขาเก็บมาขายนี่ นะครับ นะครับ ภาคเมืองสวนครับผม นี่นะครับ นี่คือสวนที่เขา นี่คือสวนแอปเปิลนะครับ ที่เขาปลูกไว้นะครับผม พ่อแม่พี่น้องเมืองนะครับเนาะ ที่เขาไปขายอยู่มหันนะครับ นี่คือสวนนี่นะครับ ครับผม ตำรวจล่างก็ ไปซื้อนะครับเพิ่นเฮ็ดขายไปนะครับพวกนี้เป็นผลไม้ ตกเกรดนะครับ จากสวนนี้นะครับ นะครับ จากสวนนี้นะครับ ที่เขาไปขายนะครับสวนแอปเปิลนี่นะครับ ตอนนี้เขาหน้าหนาวเขาก็เก็บผลผลิตไปหมดแล้วนะครับ ก็มีแล้วนะครับมีดกดกนะพี่น้อง นี่พริก สวนพริก แห้งมาแล้วนะครับพี่น้อง ครับ ครับเบิ่งครับ นี่ก็สวนบรรยากาศสวนแอปเปิลนะครับเนี่ย เบิ่งล้นเต็มอยู่ข้างล่าง ให้พี่น้องเห็นนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ซื้อหอมมา เดี๋ยวไปคั้นส้มนะพี่น้องไปมองว่าสิคั้นได้บ่ ส้มหอม นี่นะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับผมชุมชนของเกาหลี นะครับ บรรยากาศกับถนนอาจจะโล่งๆนะพี่น้อง ว่าเป็นประเทศที่ถนนโล่ง คือว่าสัญจรไปกับถนนโล่งดีนะครับเป็น บ่ค่อยมีรถติดรถหยังนะครับไอ้แถวชุมชนนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น นานะครับผม เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ อันก้อนขาวๆนั่นเป็นก้อนเฟียงนะพี่น้อง เป็นก้อนเฟียงนะครับเขาห่อไว้อย่างดีนะครับ ก้อนเฟียงนะครับขาวๆนี่คือก้อนเฟียงนะครับ ก้อนเฟียง บรรยากาศอากาศเย็นนะครับ ประมาณ 3-4 องศานะครับ และมีแดดอุ่นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ชุมชนของเกาหลีใต้นะครับ งานเราก็จัดมาแอปเปิลคนละถุงครับพี่น้อง กินได้เวลา2-3 อาทิตย์ไปละ กินแน่แจกแน่
อันเดียว
วันเดียว <laughs> กินมื้อเดียว <laughs> ถุงนึงกินมื้อเดียวหมด แก้มเรามื้อเดียวหมดครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นชุมชนนะครับ ชุมชนของเกาหลีใต้ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง บ่วุ่นวายนะครับ อากาศเย็นสบายอยู่แบบเงียบๆนะครับ เสียงเพลงเสียงหยังบ่มีหรอกครับ เสียงบ้านเฮาตุ้มๆต่ำๆบ่มีหรอก เงียบกริบนะพี่น้องปานเมืองร้างปานบ่มีคนอยู่ ครับ นี่ครับเป็นเมืองบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ชุมชนของเกาหลีใต้เขานะครับ บ้านเขาเนี่ยบ่ได้หลังใหญ่หลังโตหรอกพี่น้อง หลังพออยู่ กันแดดกันหิมะ บ่ได้สร้างใหญ่โตคือจั่งบ้านเฮาดอกครับ เพราะพื้นที่เขามีจำกัดนะครับเนาะ ราคาก็แพงพร้อมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือศาสนาคริสต์ครับนะ ส่วนมากเขาจะนับถือศาสนาคริสต์นะครับ เนี่ยครับ ครับผม บรรยากาศ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะพี่น้อง ฮะ นี่นะครับ ครับผม ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากติดตามนะครับพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ตั้มน้อยร้อยล้านนะครับผม ฝากกดติดตามช่องนะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปก็ ขอบพระคุณนะครับผม สำหรับกำลังแรงใจเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามากดไลค์ นะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับผม ลาไปด้วยบรรยากาศ ชุมชนแบบนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับผม ลาไปครับผม สวัสดีครับ